ซีซั่นนี้มีอนิเมะเรื่องใหม่ๆอ่ะมาฉายเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าคุณผู้ชมควรไปดูเรื่องอะไรบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน ซีซั่น on air อนิเมะซีซั่นล่าสุดนี้นะคะ ก็คือซีซั่น Spring 2025 เนาะซึ่งซีซั่นนี้มีอนิเมะเรื่องใหม่ๆเข้ามาฉายเยอะมาก ซึ่งหลายๆ เรื่องอ่ะมันก็น่าสนใจด้วยไง เพราะฉะนั้นเราจะมา preview ให้ฟังคร่าวๆนะคะ เฉพาะเรื่องที่เราคัดมาแล้วว่ามันเด็ด ไปดูเรื่องแรกกันดีกว่านั่นก็คือ witchwatch ก็คือ witchwatch นั่นแหละเนาะ คือถ้าใครเป็นสายชอบการ์ตูนฮาๆเนี่ยมุ่งมาเรื่องนี้ได้เลย เพราะว่าเรื่องนี้นะคะการันตีความฮาได้เลย เพราะว่าเป็นผู้แต่งเดียวกับเรื่อง Skate Dance โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดฝึกหัดที่เข้าเมืองมาตามหาอสูรรับใช้ ซึ่งอสูรรับใช้ที่เธอเลือกอ่ะเป็นเพื่อนในวัยเด็กของเธอ แล้วก็เป็นคนที่เธอหลงรักด้วย แล้วก็ในเรื่องนี้จะมีอสูรรับใช้ที่เป็นเผ่าพันธุ์อื่น ๆ ด้วย นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เทงงู เผ่าพันธุ์มนุษย์หมาป่า หรือว่ามีแวมไพร์ด้วย แล้วเรื่องราวฮาๆทั้งหมดนะคะ ก็เกิดขึ้นเพราะพวกเขาเนี่ยมารวมตัวกัน เพื่อคอยปกป้องแม่มดฝึกหัดคนนี้เนี่ยแหละ เรื่องต่อไปนะคะ Vigilante myheroacademia Illegals เรื่องนี้นะคะจะเป็นภาคแยกแล้วก็เป็นภาคก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในเรื่อง myheroacademia คือก่อนที่ Eraserhead เนี่ยจะไปเป็นอาจารย์ในโรงเรียนฮีโร่อีก เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มฮีโร่นอกกฎหมาย เป็นฮีโร่ใต้ดินที่ไม่มีใบอนุญาตในการเป็นฮีโร่ พวกเขานะคะก็จะคอยช่วยเหลือผู้คนอย่างลับๆ ซึ่งพวกเขาอ่ะก็รับงานต่อมาจากโปรฮีโร่อีกทีเนี่ยแหละ โดยที่กลุ่มฮีโร่ใต้ดินพวกนี้นะคะ ชื่อว่าวิจิแลนเต้ แล้วพระเอกของเรื่องก็มีอัตลักษณ์ที่ไร้ประโยชน์มากๆ อย่างอัตลักษณ์ที่ชื่อว่าลื่นไถล ซึ่งมันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถไปสอบเข้าโรงเรียนฮีโร่ได้ แต่บังเอิญว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอกับกลุ่มวิจิแลนเต้อันนี้เนี่ยเขาก็เลยเข้าร่วมกับกลุ่มนี้ แล้วก็เอาพลังที่ว่าไร้ประโยชน์เนี่ยแหละ ไปช่วยเหลือผู้คนร่วมกับกลุ่มฮีโร่นอกกฎหมายกลุ่มนี้ ซึ่งในภาคแยกนี้นะคะ ก็จะมีตัวละครจากภาคหลักเนี่ยโผล่มาแซมๆกันบ้างให้หายคิดถึงด้วยเหมือนกันนะคะ เรื่องต่อไปนะคะนั่นก็คือเรื่องเกาลูน Generic Romance เป็นการ์ตูนที่ถูกดัดแปลงเป็นทั้งอนิเมะแล้วก็ live action เลย เป็นเรื่องราวของอนาคตในเมืองเกาลูนนะคะ ซึ่งนางเอกของเรื่องเนี่ยไปตกหลุมรักกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่เป็นรุ่นน้องของเธอ แล้ววันหนึ่งนะคะ เธอก็ได้รู้ว่าเขาอ่ะเคยมีคู่หมั้นเก่ามาก่อน แล้วบังเอิญว่าเธอก็ได้ไปเห็นรูปของคนเนี้ยถ่ายคู่กับคู่หมั้นเก่า ซึ่งคู่หมั้นเก่าของผู้ชายคนนี้ในภาพอะหน้าตาเหมือนเธอเด๊ะๆเลย มันก็เลยทำให้เธอนะคะตระหนักได้ว่าเธอไม่มีความทรงจำในอดีตหลงเหลืออยู่เลย เรื่องต่อไปนะคะนั่นก็คือเรื่อง Once Upon Witch Death อนิเมะเรื่องนี้นะคะเป็นอนิเมะที่ดัดแปลงมาจาก light novel ซึ่งปัจจุบันเรื่องนี้นะคะยังไม่มีลิขสิทธิ์ light novel ในไทยด้วย เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของแม่มดฝึกหัดที่ จู่ๆอาจารย์ของตัวเองอ่ะก็มาบอกตัวเองว่าเฮ้ยเธออ่ะจะตายในอีก1ปีนะเพราะว่ามันมีคำสาปบางอย่างโดยวิธีการที่จะแก้คำสาปเนี้ยก็คือต้องออกไปรวบรวมน้ำตาแห่งความสุขของผู้คนเนี่ยให้ได้จำนวนพันหยดเก็บไว้ในโหลแก้วเธอนะคะจึงต้องออกเดินทางเพื่อรวบรวมน้ำตาแห่งความสุขเหล่านี้แล้วเธอนะคะก็จะได้เรียนรู้บทเรียนของชีวิตมากมายเนี่ยระหว่างการเดินทางด้วยเรื่องนี้ถ้าใครจะไปดูนะคะเตรียมตัวเสียน้ำตาได้เลยเรื่องต่อไปนะคะนั่นก็คือเรื่อง The Beginning After the End อนิเมะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ดัดแปลงมาจากมังฮวาแล้วก็นิยายซึ่งแฟนๆหลายคนเนี่ยรอคอยเรื่องนี้กันมากๆแล้วก็คาดหวังพอๆกับ Solo Leveling เลยเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของราชาคนหนึ่งนะคะที่กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นเด็กทารกเลยโดยที่เขาอ่ะก็มีความทรงจำจากชาติที่แล้วตอนที่เป็นราชาอยู่ด้วยทั้งหมดซึ่งในชาติเนี้ยเขาเกิดมาในโลกที่ใช้เวทมนต์เป็นหลักเนาะแต่ด้วยความที่เขาอ่ะเริ่มเติบโตมาตั้งแต่ศูนย์ใหม่อีกรอบเลยอ่ะเขาเลยต้องเอาความทรงจำจากชาติที่แล้วนะคะเอามาประยุกต์ใช้เอาตัวรอดในโลกใหม่อันนี้ด้วยแต่อนิเมะเรื่องนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำให้แฟนๆเนี่ยผิดหวังหรือเปล่าเนาะเพราะว่าตัวงานภาพในอนิเมะเนี่ยก็ไม่ได้ดูสมการรอคอยขนาดนั้นเนาะแต่สำหรับตัวเนื้อหาของเรื่องนี้เองอะใครๆต่างก็บอกว่าแบบสนุกมากเลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองไปดูกันได้เหมือนกันนะคะเรื่องต่อไปนะคะนั่นก็คือเรื่อง Your Forma คือถ้าใครเป็นแฟนแนวแบบสืบสวนสอบสวนเนี่ยมาที่เรื่องนี้ได้เลยนะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะจะเป็นแนวสืบสวนสอบสวนแล้วก็ไซไฟด้วยโดยอนิเมะเรื่องนี้นะคะดัดแปลงมาจาก light novel ดีกรีรางวัลเลยซึ่ง light novel อันนี้นะคะเคยได้รับรางวัลเดงเกกิ Novel Prize นะคะครั้งที่ 27 ด้วยเรื่องราวเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในยุคที่มีหุ่นยนต์เนี่ยอยู่ปะปนกับมนุษย์หุ่นยนต์น่ะก็ได้ถูกตั้งค่าไว้ว่าห้ามทำร้ายมนุษย์แต่มันดันเกิดคดีคดีหนึ่งขึ้นซึ่งเป็นคดีที่หุ่นยนต์เนี่ยออกทำร้ายมนุษย์อย่างต่อเนื่องเลยซึ่งโมเดลของหุ่นยนต์ที่ออกก่อเหตุเนี้ยเป็นโมเดลเดียวกันกับพระเอกของเรื่องด้วยซึ่งพระเอกของเรื่องอ่ะเป็นหุ่นยนต์เนาะพระเอกกับนางเอกที่เป็นนักสืบไซเบอร์เนี่ยก็เลยต้องร่วมมือกันนะคะสืบคดีนี้จากความทรงจำของเหยื่อเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องลำนำโศกอสุรฆาตเรื่องนี้นะคะเป็นอนิเมะที่ดัดแปลงมาจาก light novel เนาะซึ่งใครที่เป็นสาย dark ต้องดูเรื่องนี้เลยพอเรื่องนี้นะคะเป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นที่แบบเลือดสาดกระจายแบบ uncensor ด้วยเรื่องราวของเรื่องนี้นะคะจะเกิดขึ้นในยุคเอโดะที่ยังมีอสูรอยู่แล้วก็มีนักดาบคนหนึ่งนะคะได้ตกหลุมรักกับมิโกะนะคะแล้วเขาก็คอยปกป้องเธอมาตลอดเลยแต่วันนึงเนี่ยเขาได้รับภารกิจนะคะให้ไป ปราบอสูรแล้วเขาก็ชนะทำให้ได้พลังของอสูรเนี่ยกลับมาด้วย แต่น้องสาวของเขาอ่ะดันคลุ้มคลั่งแล้วก็ฆ่าคนแล้วก็หนีเตลิดเปิดเปิงไปได้ พระเอกเนี่ยก็เลยต้องฝึกฝนตัวเองเนาะเพื่อรอคอยวันที่เทพอสูรนะจะปรากฏตัว คือเนื้อเรื่องเรื่องนี้ฟังแล้วแบบเอ๊ะเอ๊ะคุ้นเนาะเพราะว่าแบบมัน feel เหมือนดาบพิฆาตอสูรเลย แต่มันเป็นดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชั่นที่แบบ dark กว่าโหดกว่าอย่างเงี้ย โดย EP แรกของเรื่องนี้นะคะ จะฉายยาวฉ่ำๆแบบ 1 ชั่วโมงเลยด้วย เรื่องต่อไปนะคะ ปรมาจารย์ชั้นเซียนมาตบเกรียนถึงเมืองกรุงอนิเมะเรื่องนี้นะคะสำหรับสายคนที่แบบชอบพระเอกที่สูงวัยหน่อยๆเนาะเพราะว่าพระเอกเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นตาลุงได้เลย แต่ว่าไม่ใช่แค่แก่อย่างเดียวก็คือยังเก่งสุดๆเลยด้วย เรื่องนี้นะคะจะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยแฟนตาซีเนาะเรื่องราวเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของเบริลนะคะ พระเอกของเรื่องที่ไปเป็นอาจารย์สอนเด็กๆอยู่ในชนบท จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยศิษย์เก่าของเขาที่ชื่อว่าอาลูเซีย มาชวนเขาถึงบ้านนอกเลยว่า ให้ไปเป็นอาจารย์สอนวิชาดาบเนี่ยในกองอัศวินของเมืองหลวง ซึ่งอาลูเซียที่เป็นศิษย์เก่าคนนี้เป็นถึงหัวหน้ากองอัศวินแห่งราชอาณาจักรเลย พระเอกเนี่ยก็ไปตามที่ขอเนาะโดยที่เขาอ่ะก็ไม่ได้รู้เลยว่าทำไมถึงขอเขาแล้วก็ไม่รู้ว่าความจริงแล้วอ่ะตัวเองอ่ะเก่งระดับเทพที่แบบไร้เทียมทานเลย ถึงขนาดที่ว่าผู้คนเนี่ยขนานนามเขาเลยเนาะว่าเป็นจอมดาบไกลปืนเที่ยง เรื่องต่อไปนะคะ หยุดถอดเถอะครับคุณทาคามิเนะเรื่องนี้นะคะ เปิดมา EP แรกก็คือเป็นไวรัลว่อนในอินเทอร์เน็ตเลย ก็คือสมกับชื่อเรื่องเลย EP แรกก็คือมาว่าวิวเลย เรื่องนี้นะคะ ถ้าใครเป็นสายชอบการ์ตูนที่แบบ service ฉ่ำๆ18 บวกเนี่ย ให้มาดูเรื่องนี้ได้เลย แล้วถ้าใครอยากดูแบบ uncensor ให้ไปที่ Crunchyroll ได้เลยนะคะ ก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ว่านางเอกนะคะ มีพลังในการย้อนเวลาแต่ย้อนเวลาได้โดยการถอดชุดชั้นใน แล้วบังเอิญพระเอกอ่ะก็ดันไปรู้ความลับนี้เข้าทำให้นางเอกอยากแกล้งแล้วก็ไม่อยากปล่อยให้คนที่รู้ความลับแล้วหลุดมือไปเนาะก็เลยให้พระเอกอ่ะคอยเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าให้ตัวเองก็คือคอยให้มาใส่กางเกงในให้ ตอนที่รู้เรื่องมาคือแบบ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอวะ นอกจากเรื่องที่แนะนำไปพวกนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกเนาะอย่างกันดั้มจีแควกเนาะหรือว่ายายบะเจ้าหนูซามูไร ซึ่งเป็นอนิเมะที่รีเมคมาจากเวอร์ชั่นที่ฉายเมื่อปี 1993 แต่ว่าเรื่องพวกนี้ก็คือดังมากอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราขอละไว้แล้วกันเนาะแต่ยังไงทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะคะ แล้วจริงๆ นอกจากแบบเรื่องใหม่เอี่ยมอ่องที่เพิ่งฉายเลยในซีซั่นนี้เนี่ยก็ยังมีภาคต่อจากซีซั่นก่อนๆอีกนะคะ หลายๆ เรื่องเลย อย่างเช่นโกโกลูเซอร์เรนเจอร์เนาะหรือว่าไฟฟอสโชชิมินหรือว่านักเลงลมวินเบรกเกอร์เนาะทุกคนก็สามารถไปติดตามดูต่อกันได้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการพรีวิวอนิเมะน่าดูประจำซีซั่น Spring 2025 นี้นะ ก็ยังไงทุกคนสามารถไปดูตามกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย